สวัสดีครับ วันนี้รายการรีวิวของเล่นมดกับผม เจ็ด Review Toy นะครับ วันนี้ก็อาจจะเห็นอะไรที่แปลกตาไปนะครับ ก็คือนี่ครับเสื้อของเพจสาวก Masked Rider หรือ Masked Rider Club Thailand นั่นเองนะครับ ก็เป็นเอาเป็นว่าเป็นชุดทำงานแล้วกันนะฮะ เป็นชุดในการทำรีวิวทำรายการนี้เอาอย่างนั้นแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็เป็น episode ที่สามแล้วนะครับ จะมีของเล่นมดอะไรมารีวิวนั้นไปชม open กันเลยครับ
たった一人きり君の存在がいつか世界のすべて変えるだろう。ここにあるものは希望絶望ランゼロ始まってる。知らないという罪と知りすぎる罠、動けなくなる前に動き出そう。風にめくら
ครับ open ผ่านไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าเนื้อหาแบบย่อๆของ Kamen Rider Blade กันเลยนะครับ ผู้ที่แปลงร่างก็คือเคนสกิคาซึมะนะครับ เขาใช้พลังของ Undead ในการแปลงร่างเป็นเบลดนะฮะ และใช้ต่อสู้กับ Undead ตัวอื่นด้วยนะครับ โอเคเนื้อหาผมย่อๆมานะฮะ ถ้าอยากได้ <laughs> เนอเลยนะ <laughs> เนอเลยนะ ถ้าอยากได้เนื้อหาแบบเต็มๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่เพจสาวก Masked Rider ได้ครับ มาติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ของเล่นเกมนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เข้ามาชมกันได้เลยนะฮะ ก็ยังมีเอ่อวิซาร์ซับไทยด้วยนะครับ อันนี้เอามาล่อใจนะ <laughs> โอเคครับผม เรามาเปิดสวิตช์กันเลย ดี เอ็กซ์ Blade Buckle อ่า สวิตช์ก็จะติดๆ อ่า อย่างนี้นะครับ เรามาเริ่มเฮนชินกันเลยดีกว่านะฮะ ใส่การ์ดเข้าไป ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าเป็นในซีรีส์พอใส่การ์ดเข้าไปแล้ว เอาเข็มขัดมาแปะที่ท้อง ไอ้การ์ดก็จะปุ๊บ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 มาติดตรงนี้ แล้วก็จะมีเสียงแบบนี้ ใช่ไหมครับ เหมือนรอการเฮนชินนั่นเอง เอาละเราก็เอาสายเข็มขัดเนี่ย ตรงนี้ก็จะมาแตะปุ่มที่อยู่ด้านนี้นะครับ ให้เกิดเสียงรอการเฮนชินนั่นเอง หรือเหมือนกับการ standing by ของไฟนั่นแหละนะครับ เอาละประโยคเด็ดครับ เฮนชินนะครับ ลูกเล่นของ ดี เอ็กซ์ Blade Buckle เนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกว่ามี เออไม่ใช่สิ ขึ้นอยู่กับการดึง ดึงเจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อให้แผ่นตรงนี้ครับไอแผ่นพลาสติกตรงนี้กลับไปกลับมานะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยครับพอกลับไปกลับมาก็มีเสียง turn up turn up turn up ไปเรื่อยๆนะครับแล้วการ์ด ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะฮะแต่เราใส่ไปเพื่อความสมจริงในการเล่นนะฮะและก็ได้อรรถรสในการเล่นนั่นเองเอาเป็นว่าถ้าเราลองไม่ใส่การ์ดนะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าไม่ใส่การ์ด จะเห็นชินได้ไหมนะฮะ <laughs> นะครับก็เห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าไม่ใส่การ์ดก็สามารถเห็นชินได้เหมือนกันนะฮะ แต่ทำไมถึงต้อง เออซื้อมาเล่นล่ะในเมื่อก็รู้ว่าเออลูกเล่นมันก็น้อยอ่ะนะ สำหรับ ดี เอ็กซ์ นะครับผมก็ไม่อยากให้ท่านมองว่าเออลูกเล่นน้อยเยอะไม่สำคัญครับอยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะครับแล้ว ดี เอ็กซ์ Blade Buckle เนี่ยถึงจะลูกเล่นน้อยแต่ เอ่อรูปร่างและลักษณะนะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงสีเนี่ย ส่วนใหญ่บันไดจะลงสีเนี้ยบอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็น Blade Buckle เนี่ย จะเนี้ยบเป็นพิเศษนะครับ <laughs> ขอขอใช้คำว่าเนี้ยบเป็นพิเศษกันเพราะว่าเนี่ยครับลวดลายต่างๆนะครับ เอาเป็นว่ามีความสมจริงเหมือนกับในซีรีส์นะครับ เขาถึงไม่ทำหนึ่งต่อหนึ่งออกมาครับหรือว่าถ้าเขาทำมาผมก็แปลกไปนะ <laughs> ก็เนี่ยครับมีความสมจริงนะฮะ คือเอาเป็นว่าถ้าถ้าเปรียบกันในซีรีส์เนี่ยผมให้เป็นเก้าเต็มสิบแล้วกันครับ แล้วก็ถ้ามีน้องๆที่ถามมาว่าพี่ ถ้าสมมติว่า ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะกับ Legend เนี่ยอันไหนดีกว่ากัน ผมก็แนะนำว่ามันก็ดีพอๆกันนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น Legend จะมีขนาดที่เล็กกว่าแต่การ์ดเนี่ยจะไม่ใช่เป็นการ์ดเออกระดาษแบบนี้จะเป็นการ์ดพลาสติกนะครับก็อาจจะทนทานกว่านะครับสำหรับน้องๆที่เล่นแบบ hardcore นะครับก็ซื้อแบบ Legend ก็ได้ครับ น่าจะคงทนนะครับกว่านะฮะ แล้ว สายเข็มขัดเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ อธิบายข้อดีข้อเสียของ ดี เอ็กซ์ และ Legend ไปเลยแล้วกันนะฮะถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ นะครับข้อเสียของเขาก็คือว่าสายเข็มขัดเนี่ยถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะฮะ หรือไม่ว่าเราเอาไปออกงานต่างๆเอาไปเล่นบ่อยๆเนี่ย สายเข็มขัดเขาทำมาจากเอ่อพลาสติกที่ ค่อนข้างจะไม่ยืดหยุ่นนะฮะไม่ยืดหยุ่นเลยก็ว่าได้เพราะว่าถ้าใส่ไปมากๆปัญหาที่พบกันก็คือว่าสายมันขาดหรือมันแตกนะครับอันนี้คือพบกันบ่อยเหลือเกินนะฮะสายขาดสายแตกเนี่ยนะฮะ คือมันจะหักไปเลยครับนะฮะมันจะเป็นพลาสติกแบบพลาสติกมันจะกรอบนะฮะแล้วมันก็จะแตกไปนะครับแต่ถ้าเป็น Legend อันนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อ Legend มานะแต่ คิดว่า Legend น่าจะมีความคงทนมากกว่าแต่ถ้าคุณเน้น รูปร่างลักษณะความเหมือนจริงก็แนะนำให้ซื้อ ดี เอ็กซ์ นะครับแต่เล่นอย่างระมัดระวังและรักษาของนิดนึงนะฮะ นะครับผม Legend ก็ลูกเล่นเหมือนกันแหละครับ เพียงแต่อย่างที่บอกไปคือว่ามีขนาดที่เล็กและเอาเป็นว่าความสมจริงของ Legend น้อยกว่า ดี เอ็กซ์ แต่ความคงทนเยอะกว่าแต่ถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ ความสมจริงเยอะกว่าความคงทนน้อยลงเนาะแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ สำหรับ ดี เอ็กซ์ ในวันนี้ นะครับ ก็มีลูกเล่นเพียงเท่านี้นะครับ ดี เอ็กซ์ Bey Buckle นะฮะ แล้วถ้าใครเกิดสนใจนะครับ อยากจะซื้อมาเล่น ตามเคยครับ สามารถติดต่อ พี ไอ Master ได้โดย ส่งข้อความมาทางเพจสาวก Masked Rider หรือเพจ เจ็ด Review Toy ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะฮะ แต่ ดี เอ็กซ์ Bey Buckle ก็ยังเห็นมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ หรือว่าถ้าใครออยู่กรุงเทพเนี่ยนะ ก็สามารถไปเดินแถวสะพานเหล็กครับ ก็อาจจะมีวางขายอยู่นะครับ ทั่วไปนะฮะ ก็เพราะว่า ดี เอ็กซ์ Bey เนี่ย Bey Buckle ก็ รู้สึกว่าจะเหลือเยอะมากๆเลยแหละ เพราะว่าในงาน เอ่อ Go Kaiser Live Show เนี่ยนะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ หรือว่าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ก็ยังมี ดี เอ็กซ์ Rider เนี่ยเอาไปขายในงานเซนไตด้วยนะครับ <laughs> ก็เป็นอะไรที่ ไม่ว่ามันไม่ใช่แปลกนะ แต่ว่ามันก็ดีนะครับ เผื่อใครเดินหาไรเดอร์อยู่เงี้ยไป เจอพอดีโอ้โหโชคดีไปนะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็อาจจะนอกเรื่องไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบนะ สำหรับวันนี้การรีวิว ดี เอ็กซ์ Bey Buckle ในรายการรีวิวของเล่นบนมดกับ เจ็ด Review Toy ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน episode ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ファイナルアタックライファイナルアタックライフ。